เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ถ้า กลับมา สวัสดีกับการมาเล่น Minecraft ผมนะครับ ไป Survivor ต่อ โอเคครับ เฮ้ยทำไม ถ้าผมขอบอกนะครับ ถ้าเสียงเบาหน่อยหรือว่าภาพมันก็กระตุกกระตุกแหลกๆก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า ไอเรื่องแคสเกมคอมก็ เนื่องจากคอมพิวเตอร์ผมเสียหาย ชัตเตอร์มันต้องการอะไรวะเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เอาที่ไหนเนี่ย เอากูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เอาทำไมมองบนไม่ได้วะ เดี๋ยวค่อยกลับมาครับ